หุ้นจีนตอนนี้จ่อทำผลงานแย่ที่สุดในรอบ 9 ปีเลยครับ จากเรื่องของภาษีทรัมป์และสงครามการค้า ที่เป็นต้นเหตุให้นักลงทุนในจีนมีความเชื่อมั่นเชิงลบมากขึ้น จนดัชนี CSI หรือดัชนีอ้างอิงสำหรับหุ้นในประเทศร่วงลงมากกว่า 5%เลยแหละครับในช่วงซื้อขาย 7 วันแรกของปี 2025 นี้ ซึ่งถือว่าเป็นผลตอบแทนที่แย่ที่สุดนับตั้งแต่ปี 2016 มาเลย เพราะว่านักลงทุนเองก็กังวลอย่างมากครับเกี่ยวกับภัยคุกคามจากภาษี เพราะการกลับมาของโดนัลด์ทรัมป์ในครั้งนี้อาจเพิ่มความตึงเครียดด้านการค้า และทำให้การฟื้นตัวทางเศรษฐกิจของจีนที่ซบเซาอยู่แล้วเนี่ยจะหนักขึ้นกว่าเดิมอีกด้วย อีกปัจจัยก็เกิดจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับที่ดัชนี MSCI China ปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่องถึง 20% เลย นับจากจุดสูงสุดเมื่อตุลาคม 2024 ทำให้ตลาดหุ้นเนี่ยเข้าสู่ขาลงครับ ซึ่งเกิดขึ้นหลังจากที่สหรัฐขึ้นบัญชีดำบริษัท Tencent Holding และบริษัท Contemporary Amperex Technology ในข้อกล่าวหาว่ามีความเชื่อมโยงกับกองทัพจีน ขณะที่รัฐบาลของประธานาธิบดีโจไบเดนเองก็กำลังพิจารณาจำกัดการส่งออกชิปปัญญาประดิษฐ์อีกครั้ง ถือว่าเป็นปีที่น่าติดตามครับสำหรับหุ้นจีนว่าจะเป็นยังไงต่อไป